ตาย เฮ้ย นานมาก เราหาแบบแทบไม่เจอ โอก็ฟาร์มจังฮะ คือกว่าจะเจอนะเนี่ย วีเรือจมไปตั้งสองรอบมั้ง มันยังไม่เป็นตอนกลางคืนอะกล่องนี่หว่า เก็บ เราเราเปิดเผาเลยได้ไหม เราไม่รู้ดิ มันต้องเป็นรอเป็นตอนกลางคืนเลยหรือเปล่า ถึงเราจะเปิดเผาได้ แต่มันใกล้ฟูลมูนแล้วนะ เราจะมาหา เราไม่รู้ดิว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า แต่ผมมาหาเนี่ยเฟืองอะ ผมต้องการเฟือง ผมจะทำเผา วี สี่ ผมจะทำเฟืองนะ แต่ตอนนี้กำลังหา เจอแต่กล่องเลยฮะ ไม่เจอเฟืองเลยแฮะ ใครรู้ว่าเกาะลับมันมีอะไรมากกว่านี้ก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องมันเลย คือแบบเฟืองมันจะเกิดตอนเช้าไหมอะ เฟืองมันจะเกิดตรงไหนบ้าง คือเราแค่อยากได้เฟืองอะ อยากเจอเกาะลับตอนกลางคืนมากกว่า แต่ตอนกลางคืนมันหาอะไรไม่เจอเลย เราจะทำเผา วี สี่ เฉยๆนะทุกคน เอ้ย เอ้ย อะไรอะสีเขียว ไม่ใช่สีฟ้ามองยังเป็นสีเขียว อันนั้นไง อุ้ยกล่องเยอะแยะเลยนะทุกคน นี่ไง อีกกล่องนึง อีกกล่องนึงก็อยู่ตรงนี้ อืม อ๋อ ไกลเกิน อืม ฟิกเกอร์ยำกำหม่อมไปเลย เดี๋ยวเวลา ฟิกเกอร์ เฮ้ย อะไรสีฟ้าๆเนาะ โอ้โห เกินไปนะ เจอก่อนนี้ก็แบบรวยเลยไง แต่เฟืองผมอยู่ไหน อะไรสีฟ้าๆอีก โอ้โห เยอะแยะ มันอยู่ตามต้นไม้ปะ วิลาดแอนแลนด์ ผมใช้สูตรตามคนดังนะครับ ผมหามาเป็นสองชั่วโมงกว่าจะเจอ เฮ้ย ตอนมืดปะ ไม่ใช่ ทำไมวันนี้อากาศมันดูมืดๆ เขาบอกว่าให้เดินตามพระอาทิตย์ เดินเรือตามพระอาทิตย์อะนะ จุดที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์จะตกเป็นจุดเดียวกัน ผมก็เลยทำตามแล้วผมก็เจอ ประมาณอันนี้ประมาณสักสิบนาทีก็ได้ แต่โอ้โหผมหาไปเป็นชั่วโมงอะ ผมไม่ได้ดูเลยเลยไง ผมเห็นแต่คนอื่นเขาล่องเรือตาม ตามแบบ ตามทางไหนก็ได้อะ แล้วคือแบบผมไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กล่องมาอีกแล้ว โอ้โห ไม่อยากได้เลยอะ อยากได้แต่ฟันเฟือง มันมองพระอาทิตย์ได้ไหม นี่ เฟือง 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 เฟืองอยู่ไหน ใครรู้ไหมว่ามันจะเกิดตอนไหนบ้าง มีแต่เกาะลับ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  เจอแต่กล่อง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  เฟือง หรือว่าเฟืองมันอยู่ด้านบนวะ มันจะเรืองแสงอะ เปิดเผา เงียบ ไม่ได้เลย โอ้ยเฟืองอยู่ด้านบนหรือเปล่า เฟือง อยู่ไหน อยู่ไหน เฟือง เฟือง เฮ้ยเฟืองนายอยู่ไหม อึบ อึบ ไม่เจอเลยแฮะ อึด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ กล่องอีกแล้ว ใช่ไหมวะไม่ใช่นี่วะ นี่เรามองไปเลยวะ มองเป็นกล่องนั่นแหละ มันใกล้จะมืดยัง ตอนมืดมันน่าจะหายนะ แต่นี่คือยังไม่ฟูมูล เฮ้ย เหลืออีกตั้งสิบนาทีกว่าจะเจอ ไม่ใช่สิบหรอก ประมาณสิบเอ็ด สิบนาทีนั่นแหละ เริ่มไม่เจออะไรแล้วแฮะ ฟึบ คนขายผลก็ยังไม่เจอเลยนะ บอกตรงๆ เออคือแบบ ผมไม่รู้มันหายไปไหน กระจกผมก็มีแล้วนะ คือแต่ แต่ตอนนี้คือแบบ เฟือง นายอยู่ไหน ไม่มีคนไทยเลย เฟือง เฟือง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 นายอยู่ไหน ใครตาดีเห็นเฟืองแล้วบอกผมด้วยนะ คือแบบ อือหือไม่เจออีกแล้ว นี่คือแบบกะแบบ อ่ะหมื่นแปดละสามหมื่นแปด สุดยอดเลยไม่เจอเฟืองเลยนี่คือข้างๆเกาะ ตอนนี้ตอนเที่ยงยังน่าจะผ่านเที่ยงแล้วประมาณสัก บ่ายสาม มั้งนะ เฮ้ย ต้นไม้นี่อีกแล้วที่มันคุ้นๆว่ะเหมือนจะเจอตรงนี้ละ เหมือนน่าจะเจอคนขายผลแถวๆนี้ เพราะว่าที่ผมมันคุ้นๆอ่ะ มันแบบ มันมันคุ้นๆจริงๆนะ แล้วตรงนี้ก็ลงไม่ได้แสดงว่าเกาะลับมันก็เหมือนกันทุกที่อะดิ ใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่คนจะเจอเฟือง อยู่แถวด้านล่างต้นไม้กับขอบ มุม จะมืดแล้วนี่หว่า ยังอ่ะอีกอีกยาวเลย เอ้ย ผมจะดึงคันโยกให้ได้เนี่ยวันเนี้ย วันนี้กับพรุ่งนี้ต้องดึงให้ได้แค่วันนี้เจอเกาะลับก็ดีละ นะ เจออีกแล้วทุกคน เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไปนะ เฟืองจ๋า นายอยู่ไหน เฟือง ฟันเฟือง ฟันเฟือง มันจะออกมาทุกๆตอนเย็นหรือว่ามันจะออกมาทุกๆเจอที่แบบมีเกาะลับเลยหรือว่า เขาเขาให้ตามหาเฟืองก่อนหรือว่า ให้อันนี้ใส่พระจันทร์ก่อนวะ ถึงจะเจอเฟือง ใครรู้คอมเมนต์ก็แบบ ใครรู้ก็แบบคอมเมนต์มาได้นะคือแบบผมไม่รู้ รู้ได้ไงอะ ตอนนี้พี่ก็จะแบบตามแบบ นะ พี่ก็จะหาแบบที่ ไอ้นี่ผลก่อน ขายผลก่อนนะไอ้น้องชาย พี่ไม่เจออะไรเลยเว้ยมันเหมือนจะมืดแต่มันก็ยังไม่มืดอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะหรือว่าหน้าจอหน้าจอแหละดูออก อืมไม่ไงไม่ใช่หน้าจอแต่เป็นของแท้เลย มันจะหมดไปแล้วมันจะหมดแล้วโอ้โหมาได้มาดีครับ มายิ่งกว่าเฟือง สิ่งที่ไม่สำคัญมันจะมีเยอะครับ เอ้ย อืม อืม ฮะ ฮะ จะมืดแล้ว ใช่ถ้ามืดปุ๊บ มันก็ยังเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีให้เปิดเผาแล้วแล้วเราก็จะเจอเฟือง อันไหน ใครมาก่อนนี้ได้เงินแสนบวกๆอ่ะ ถ้าเจอคนเดียวอ่ะ แล้วไม่มีใครเจอด้วยอ่ะแล้วอยู่คนเดียวอ่ะเก็บครบทุกกล่องอ่ะยังไงก็แสนขึ้นนะครับ แฟกเมนต์ก็แบบอันเนี้ยเก็บคนเดียวก็ประมาณ เป็นพันอะพันอะพันอะเป็นพันเลยอะ ถ้าเก็บทุกถ้าเก็บกล่องทุกทุกกล่องแล้วก็ ทุกกล่องเนี่ยแบบ ทั้งเกาะคนเดียวอะเกินพันอยู่แล้วแฟกเมนต์ เงินก็เกินแสนอยู่แล้วมันได้ทีละหมื่นเลยนะ ได้ทีละเกินหมื่นบางทีก็เกือบหมื่น แกได้เปิดเผาแล้วทุกคน บรรยากาศมืดสะพรึงกลัวมาก เราต้องหาไปแบบนี้ละเราต้องแบบ อะไรวะ ไปเปิดเป่านะไปเปิดเผานะทุกคน ผมรับ quest มาแล้วนะ หรือเปล่าวะ ถ้าไม่รับมันทำได้ปะ อืมทุกอย่างมันมืดลง แบบไม่มีอะไรแบบ น่ากลัวมาก ได้เวลาแล้วทุกคน ไม่รู้นะว่าใช่เปล่า แต่ตอนนี้ผมอยู่บนต้นไม้ ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำทุกๆฟูลมูนหรือเปล่าแต่ ผมจะลองทำดู ผมไม่มั่นใจด้วยไง สังเกตที่ปุ่มกดเผาดีนะสำหรับคนที่เล่นมือถือนะ ผมกดรัวจริงนะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย เสียง jump scare กับ Blox Fruits กันเหรอเนี่ย คนที่มีความรู้ก็บอกเลยนะ ตอนนี้เผาใกล้มาแล้วนับหนึ่งถึงสิบได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยสิบละเนี่ย ผมแบบไม่รู้ว่าผมกดไปเป็นสิบแล้วนะเนี่ย โอ้โห
ยลาวาบั๊ก
โอเค ผมรู้ละทำไมไม่ได้ ไปละ บ๊ายบาย